ค่ะพบกับเอิญทงทง channel อีกแล้ววันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์นี่นะคะ ใครเคยเล่นบ้างกดไลค์นะคะเราขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะไม่ว่ากันนะ นี่มันก็เหนียวเหนียวเหลวๆแบบนี้ ใครเคยเล่นบ้างกดไลค์มาเลยนะคะ ใครยังไม่เคยเล่น ถ้าใครเคยเล่นกดสองถ้าใคร ถ้าใครยังไม่เคยเล่น ถ้าใครยังไม่เคยเล่นกดสองถ้าใครเคยเล่นแล้วกดหนึ่งนะคะอู้นี่ก็แบบนี่เหลืองอ่อยเลยอ่ะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ที่เขาแนะนำมาในคู่มือไปโอ้โห ยังเหนียวอ่ะโอ้ยังเหนียวเหนียวอยู่เลย มันต้องมันต้อง มันต้องให้ลื่นนะคะ ให้ลื่นนะคะ นี่เราขอล็อกไว้ก่อน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวชุดใหม่ของเรานี่เป็นนางเงือกด้วยแอเรียลแอเรียลแอเรียลอันนี้มันก็เตะติดกันอยู่นะ อันนี้ก็ก็ถ่ายคลิปในรถนะคะเพราะเราไปเพราะเราไปเขาค้อมานะคะ ก็มีเรื่องอยู่นิดนึง เราก็เลยต้องกลับบ้านวันนี้แล้วก็ว่าแล้วก็คิดว่าจะกลับตอนเย็นๆเล่นกับเพื่อนชื่อพี่น้ำชานะคะแต่พี่น้ำชาต้องไปเอ่อ เอ่อลืมแล้วค่ะช่างมันเถอะค่ะแล้วก็ แล้วก็ซื้อขนม ด้วยนะคะ ก่อน แล้วนะคะ นี่ เราใส่เลย เดี๋ยวเราค้นนะนี่ค่ะเนี่ยเราใครเคยกินบ้างนี่ นี่ของจริงนะคะ ของปลอมนี่กินนี่ไม่ดี ขอเราแกะก่อนนะคะอึ๊บ เอ เอเอเอไม่ใช่ สายอาริกาโต ยามิชิมิซายาอาริกาโตนี่ นี่ก็หน้าตาอย่างนี้ ดูนะคะตอนแกะ อ่าไม่ได้ ไม่ช่วยแกะหน่อย
แกอะไรอะ
แกะด้วยปากนะคะ เฮ้ยแม่ ขอบคุณ คือขับรถอยู่บอกเราบอกแล้วนะคะว่าเราอยู่ในรถ คือต้องเคร่งเครียดนิดนึง นี่ประมาณนี้น่ากินมากของมันก็จะเขียวๆแบบนี้ ดูกันนะคะว่าไส้อะไร เดี๋ยวขอ
หอมอ่ะเอ๋ย
หอมมาเลยเชียว อืม ตอนนี้ยังไม่กล่าวถึงไส้นะคะ นี่ก็เขียวเขียว เขียวเขียวอยู่ ก็เขียวเขียวนะคะ ไส้อะ โอ้เขียวอือเลย เขียวเข้ม ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นไส้อะไร นี่ก็ประมาณนี้นี่ ว้าว อืมน่ากินมาก มันจะเปลี่ยนลิ้นให้เป็นสีเขียวนะคะ อืม ซึ่งพอดี แบบไส้มันแบบหวานหวาน แปลกๆแอะแอะยังพูดว่าเขียวไหม ถ้าไม่เขียวกด สอง ถ้าเขียวกดหนึ่ง อืม อืม อร่อย บ๊ายบาย